กราบนมัสการหลวงปู่ค่ะ
เจริญพรโยมแอนและญาติโยมทางบ้าน
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการหลานถามหลวงปู่เล่า แอนสุวิสาเกิดบุญค่ะ หลวงปู่คะ วันนี้แอนมีเรื่องที่ค่อนข้างหนักใจ แล้วก็เป็นคำถามที่แอนเชื่อว่าคนในสังคมยุคนี้สงสัยกันมากเลยค่ะ
ว่ามาได้เลยโยมแอน เรื่องอันใดหรือ
คือเรื่องที่ว่าเมื่อผู้นำทางศาสนา หรือพระสงฆ์ที่เรานับถือ ท่านไม่ได้อยู่เหนือความคาดหวัง หรือประพฤติตัวไม่เหมาะสมตามที่เราคาดหวังไว้ แล้วเราในฐานะชาวพุทธ หรือคนที่พยายามศรัทธา เราจะเชื่อใจท่าน หรือเชื่อใจในคำสอนต่อไปได้อย่างไรคะ
อ๋อ เป็นคำถามที่หนักอกหนักใจแทนเลยนะโยมแอน โดยเฉพาะในยุคสมัยที่ข่าวสารมันไปรวดเร็วเหลือเกิน
ใช่เลยค่ะหลวงปู่ คือแอนเห็นข่าวช่วงนี้ที่มีพระผู้ใหญ่หรือพระที่เราเคยนับถือหลายรูป โดนข้อกล่าวหา หรือต้องสึกออกไปจากวงการสงฆ์ อย่างเหตุการณ์ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นในปีนี้ที่เป็นข่าวใหญ่โต มันทำให้คนรอบตัวแอนหลายคนเริ่มสั่นคลอนเลยนะคะ เขาเริ่มถามกันว่า ขนาดพระยังทำแบบนี้ แล้วเราจะไปนับถืออะไรได้ หรือบางคนก็บอกว่าศาสนาคงเสื่อมแล้วจริงๆ
เข้าใจเลยโยมแอน มันเป็นความรู้สึกที่ว่าที่พึ่งของเรามันสั่นคลอนใช่หรือไม่
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะหลวงปู่ พอเราเห็นภาพแบบนั้นบ่อยๆในโซเชียลมีเดีย ใจมันก็แกว่ง จากที่เคยอยากทำบุญ อยากเข้าวัด ก็เริ่มรู้สึกไม่อยากไป ไม่อยากยุ่งเกี่ยว เพราะกลัวว่าจะไปเจอเรื่องไม่ดีไม่งามอีก แอนเลยอยากถามหลวงปู่ว่า เราควรจะวางใจกับเรื่องนี้ยังไงดีคะ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะโยมแอน เรื่องที่พระภิกษุทำตัวไม่เหมาะสม หรือทำให้คนเสื่อมศรัทธาเนี่ย มันมีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่เลย
เหรอคะหลวงปู่ ขนาดสมัยนั้นก็มีพระที่ทำตัวไม่เหมาะสมเหรอคะ
มีสิโยมแอน มีมากด้วยซ้ำไป อย่างเรื่องที่เล่ากันบ่อยๆในพระไตรปิฎก คือเรื่องของพระที่เมืองโกสัมพี
ที่โกสัมพีเหรอคะ เรื่องราวเป็นยังไงคะ
เรื่องมันเริ่มจากเรื่องเล็กน้อยมากเลยนะ คือมีพระอาจารย์สองรูป รูปหนึ่งเป็นพระวินัยธร คือเชี่ยวชาญพระวินัย อีกรูปหนึ่งเป็นพระธรรมกถึก คือเชี่ยวชาญพระธรรม
วันหนึ่ง พระวิไลธรท่านเข้าห้องน้ำแล้วใช้น้ำเสร็จ เหลือน้ำทิ้งไว้ในขันเล็กน้อยโดยไม่ได้ตั้งใจ
แค่นั้นเองเหรอคะ
ใช่โยมแอน พอพระธรรมกถึกมาเห็น ก็ไปตำหนิว่าท่านทำผิดพระวินัยข้อเล็กน้อยเรื่องการทิ้งน้ำไว้ พระวินัยธรก็บอกว่าอ้าวผมไม่รู้ผมไม่เจตนาถ้าผิดผมก็ขอแสดงอาบัติเรื่องก็ควรจะจบ แต่พระธรรมกถึกกลับไปบอกลูกศิษย์ว่าอาจารย์ของพวกเธอทำผิดวินัยแล้วยังไม่รู้ตัวเลย
อ้าว เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ
ใช่เลยโยมแอนจากนั้นลูกศิษย์ทั้งสองฝ่ายก็เริ่มทะเลาะกันปกป้องอาจารย์ของตัวเอง ลุกลามจนพระทั้งวัดแบ่งเป็นสองฝ่ายทะเลาะกันเสียงดังไม่ทำกิจของสงฆ์จนชาวบ้านเขาเอื่อมอารา
แล้วพระพุทธเจ้าท่านว่ายังไงคะ
พระองค์ท่านเสด็จมาตักเตือนถึง3 ครั้งแต่พระเหล่านั้นก็ไม่ฟังทูลพระองค์ว่าขอพระองค์อย่ามายุ่งเลยเรื่องนี้พวกข้าพระองค์จัดการกันเอง
โอ้โห พูดกับพระพุทธเจ้าแบบนั้นเลยเหรอคะ
ใช่โยมแอนสุดท้ายพระองค์ท่านก็เลยเสด็จหนีไปจำพรรษาในป่าเพียงลำพัง ปล่อยให้พระเหล่านั้นทะเลาะกันจนชาวบ้านก็ตกลงกันว่า เราจะไม่ใส่บาตรไม่ไหว้พระพวกนี้อีกแล้ว
สุดท้ายก็เดือดร้อนเพราะชาวบ้านไม่ศรัทธาเหมือนกันเลยนะคะ
ถูกต้องโยมแอนนี่ขนาดเป็นพระที่อยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้านะยังมีกิเลสมีอัตตาตัวตนทะเลาะกันเพราะเรื่องเล็กน้อยได้ขนาดนี้นับประสาอะไรกับยุคนี้ที่ห่างจากพระองค์มา 2,000 กว่าปี
โห พอหลวงปู่เล่าแบบนี้ เอ็นเริ่มเห็นภาพเลยค่ะ ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์จริงๆ แม้จะอยู่ในผ้าเหลืองก็ตาม แต่ทีนี้ พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ทั้งในอดีตอย่างที่โกสัมพี หรือในปัจจุบันอย่างข่าวเฉาที่อันเห็น แล้วเราประชาชนคนธรรมดาจะไปยึดถืออะไรเป็นที่พึ่งได้ล่ะคะ ในเมื่อคนที่เรานับถือ ท่านก็ยังพลาดได้
คำถามดีมากโยมแอน แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสคำตอบไว้ชัดเจนมาก ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพาน
ท่านสอนไว้ยังไงคะ
เดี๋ยวปู่ลองค้นให้ดูนะ ปู่จะลองค้นคำว่าที่พึ่งหรือธรรมะ ในหมวดพระสูตร เจอแล้ว อยู่ในมหาปรินิพพานสูตร พระสูตร มหาปรินิพพานสูตร เป็นตอนที่พระอานนท์กำลังโศกเศร้าว่า ถ้าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว พวกเราจะยึดถืออะไรเป็นศาสดา
ใช่เลยค่ะ นั่นคือความรู้สึกของแอนตอนนี้เลยค่ะ ว่าเราจะยึดถืออะไรได้
พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์และตรัสเผื่อพวกเราทุกคนไว้แบบนี้โยแมน ปู่จะอ่านให้ฟังนะ ตัสมาติหานันทะ อัตตทีปาวิหรัตถะ อัตตสรณาอนัญญสรณา ธรรมทีปาธรรมสรณาอนัญญสรณา ตมัตเข เมอเตอานันทภิกขูภวิสันติ เยเกจิสิกขากามาติ
หลวงปู่คะ พอจะเป็นภาษาไทยที่แอนเข้าใจง่ายๆได้ไหมคะ
ได้สิโยม แปลเป็นไทยว่า อานนท์เพราะเหตุนั้นแหละ เธอทั้งหลายจงมีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง จงมีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง
อานนท์ ภิกษุเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ในบัดนี้ก็ดี ในกาลที่ล่วงไปแห่งเราก็ดี จะเป็นผู้มีตนเป็นเกาะ มีตนเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง มีธรรมเป็นเกาะ มีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง อานนท์ ภิกษุเหล่านั้นจะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นที่รักแห่งการศึกษา
มีตนเป็นเกาะ มีธรรมเป็นเกาะ หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่าพระพุทธเจ้าท่านรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วโยมแอน ว่าในอนาคตบุคคลหรือผู้นำที่เราไปยึดถือ อาจจะทำให้เราผิดหวังได้ เหมือนพระที่โกสัมพีหรือเหมือนข่าวที่เราเห็นในปัจจุบัน ท่านจึงไม่เคยบอกให้เรายึดตัวบุคคลเป็นที่พึ่งสูงสุด แต่ท่านให้ยึดตนและธรรม
ยึดตน คือยึดตัวเองเหรอคะ
ยึดตนในที่นี้คือการพึ่งพาการปฏิบัติของตนเอง พึ่งสติ พึ่งปัญญาของตนเองที่เราอบรมมาดีแล้ว ไม่ใช่เชื่อคนอื่นแบบงมงาย และที่สำคัญที่สุดคือ มีธรรมเป็นที่พึ่ง ธรรมก็คือคำสอนของพระองค์ คือความจริงคือพุทธวจนะนี่แหละโยมแอน
เมื่อเราเห็นข่าวว่าพระรูปนั้นทำไม่ดี พระรูปนี้ประพฤติผิดวินัย ถ้าเรายึดบุคคล เราก็จะทุกข์ศรัทธาเราก็จะสลายไป แต่ถ้าเรายึดธรรมเป็นที่พึ่ง เราก็จะเข้าใจว่า อ๋อ ขนาดพระที่โกสัมพียังทะเลาะกันได้ นี่คือธรรมดาของปุถุชนที่ยังมีกิเลส แต่ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า โลภโกรธหลงเป็นสิ่งไม่ดี การผิดศีลเป็นสิ่งไม่ดี ธรรมะข้อนี้ยังคงเป็นความจริงอยู่เสมอ ไม่ว่าใครเป็นคนทำผิดก็ตาม
หมายความว่าให้เราแยกคนออกจากคำสอนใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดโยมแอน เรานับถือพระสงฆ์ในฐานะผู้สืบทอดคำสอน และเป็นสัญลักษณ์ของการปฏิบัติดี แต่เราไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นว่าท่านเหล่านั้นจะบรรลุธรรมทุกรูป หรือจะสมบูรณ์แบบ ถ้าท่านประพฤติดี เราก็กราบไหว้ด้วยความเคารพ แต่ถ้าท่านประพฤติไม่ดี นั่นก็เป็นเรื่องของกรรมของท่าน เป็นความเสื่อมส่วนบุคคล ไม่ได้ทำให้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเสื่อมเสียไปแม้แต่น้อย
แอนเข้าใจแล้วค่ะหลวงปู่ พอฟังแบบนี้แล้ว ใจมันเบาขึ้นเยอะเลยค่ะ ที่ผ่านมาแอนคงเผลอไปยึดคนมากกว่ายึดธรรม พอคนที่เรายึดเขาล้ม เราก็เลยรู้สึกเหมือนจะล้มตามไปด้วยค่ะ
ใช่แล้วโยมแอนศรัทธาที่ไปผูกไว้กับบุคคล มันก็ไม่เที่ยงเหมือนตัวบุคคลนั่นแหละ
ต่อไปนี้ แอนจะพยายามวางใจใหม่ค่ะ เวลาเห็นข่าวไม่ดีไม่งามของใครก็ตามในวงการศาสนา แอนจะระลึกไหมว่า นั่นคือบุคคลที่กำลังพ่ายแพ้ต่อกิเลส แต่ธรรมะที่เป็นคำสอนให้ละกิเลส ยังคงเป็นที่พึ่งที่แท้จริงของเราเสมอ
ดีมากโยมแอน ให้ธรรมะเป็นเกาะเป็นที่พึ่งนะ
ค่ะหลวงปู่ วันนี้อันได้ความกระจ่างแจ้งหายอึดอัดใจไปเยอะเลยค่ะ ขอบพระคุณหลวงปู่มากนะคะสำหรับธรรมะในวันนี้กราบนมัสการลา
เจริญพร ขอให้ญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังธรรมะตามพุทธวจนะอยู่เนืองเนืองเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ทุกๆท่านทุกๆคนเทอญ
หลวงปู่คะ โยมขอโอกาสนำคำถามข้อสงสัยที่พบเห็นในโลกออนไลน์มาถามหลวงปู่อีกสักคำถามนะคะ
เจริญพรโยมแอน
หลวงปู่คะ มีประเด็นที่ค้างคาใจมาสักพักใหญ่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่แอนเห็นทุกวันในโลกออนไลน์ แล้วมันก็วนกลับมาทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ดี หัวข้อที่แอนอยากคุยกับหลวงปู่ในวันนี้คือ ชีวิตถูกโปรโมทออนไลน์ แต่ใจกลับเปล่าค่ะ แอนอยากทราบเหลือเกินค่ะว่าเราจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงดีคะ
โอ้ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจและเข้ากับยุคสมัยนี้มากเลยนะโยมแกน ที่ว่าโปรโมทออนไลน์ แต่ใจกลับเปล่า มันเป็นอาการอย่างไร ลองขยายความให้ปู่ฟังหน่อยสิ
ก็คือแบบนี้ค่ะหลวงปู่ เวลาแอนเปิดดูโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะคะ แอนก็จะเห็นชีวิตของคนอื่นที่มันดูดีไปหมดเลยค่ะ เขาดูมีความสุขมาก ได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆ กินอาหารหรูๆ ได้เลื่อนตำแหน่งการงานที่ดูมั่นคง หรือมีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างมันดูดีจนเหมือนไม่มีที่ติเลยค่ะ
แล้วพอโยมแอนเห็นสิ่งเหล่านั้น มันทำให้ใจเรารู้สึกอย่างไร
ตอนแรกที่เห็นก็ชื่นชมยินดีไปกับเขานะคะ แต่พอเราเห็นมันทุกวันทุกวันวันละหลายๆ ครั้ง ใจมันก็เริ่มทำงานค่ะหลวงปู่ มันเริ่มเกิดการเปรียบเทียบ ว่าทำไมชีวิตเราไม่เป็นแบบเขาบ้างทำไมเรายังมานั่งทำงานเหนื่อยๆอยู่ตรงนี้ทำไมเราไม่ได้ไปเที่ยวแบบนั้นบ้าง มันทำให้เรารู้สึกด้อยค่า รู้สึกว่าชีวิตตัวเองมันขาดขาดเกินๆค่ะหลวงปู่
แล้วที่โยมแอนว่าใจกลับเปล่าล่ะ มันคืออะไร
มันมาพร้อมกันค่ะ คือพอเรารู้สึกเปรียบเทียบ เราก็พยายามโปรโมทชีวิตเราบ้างค่ะ ถ่ายรูปมุมสวยๆ เขียนแคปชั่นดีๆ ให้คนอื่นเห็นว่าเราก็มีความสุขเหมือนกัน แต่พอโพสต์ไปแล้วได้รับยอดไลค์ได้รับคำชม ใจมันก็ดีขึ้นมาแวบหนึ่งนะคะ แต่พอกลับมาอยู่กับตัวเอง มันกลับรู้สึกว่างเปล่า มันไม่ได้เติมเต็มจริง ๆ ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นแอนดันไปรู้ความจริงเบื้องหลังของบางคน ที่ดูชีวิตดีมากๆ ว่าจริงๆ แล้วเขากำลังเครียด เรื่องหนี้สิน หรือกำลังมีปัญหาสุขภาพจิต มันเลยยิ่งทำให้อันสับสนว่าตกลงสิ่งที่เราเห็นและสิ่งที่เราพยายามทำกันอยู่ มันคืออะไรกันแน่คะ
ปู่พอจะเข้าใจแล้ว มันคือการพยายามสร้างภาพลักษณ์ภายนอกให้ดูดี แต่ภายในกลับสวนทางกัน มันเป็นความทุกข์รูปแบบหนึ่งของคนยุคนี้เลยนะ
ใช่เลยค่ะหลวงปู่ ล่าสุดแอนเพิ่งไปอ่านเจอกระแสไวรัลในอินเทอร์เน็ต เขาเรียกกันว่า aura farming ค่ะหลวงปู่
Aura farming มันคือการทำฟาร์มออร่าเหรอโยม
คล้ายๆอย่างนั้นเลยค่ะหลวงปู่ มันคือเทรนด์ที่คนพยายามจัดฉากถ่ายรูป หรือวิดีโอ ให้ตัวเองดูเหมือนเป็นคนดี ดูมีจิตใจสูงส่ง ดูสงบ หรือดูมีออร่าแห่งความดีงามค่ะ เช่น ถ่ายรูปตอนนั่งสมาธิ ในมุมที่แสงสวยมากๆ หรือถ่ายรูปตัวเองกำลังอ่านหนังสือธรรมะเล่มนั้นนะ ในคาเฟ่เก๋ๆ ทั้งที่ในความเป็นจริง เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกสงบแบบนั้นจริง ๆ ก็ได้ แต่ทำไปเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในโซเชียล ให้คนอื่นมาชื่นชมว่าเขาเป็นคนดีมีธรรมะค่ะ
โอ้โห นี่มันซับซ้อนไปกว่าการอวดทางโลกแล้วนะ แต่มันคือการพยายามสร้างภาพลักษณ์ไปถึงขั้นของความดีงามทางวิญญาณเลยทีเดียว ปู่จะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง มันอาจจะไม่ใช่เรื่อง aura farming โดยตรง แต่เป็นเรื่องของการโปรโมทชีวิตจนใจเปล่าที่ปู่เคยได้ฟังมา
ค่ะหลวงปู่
มีโยมคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีนะ แต่เขาก็ยึดติดกับการที่ต้องให้คนอื่นเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างสูง เขาต้องมีรถยนต์ราคาแพงที่สุด ต้องไปทานอาหารในร้านที่จองตัวยากที่สุด แล้วถ่ายรูปให้คนอื่นเห็นว่าชีวิตเขาดีเลิศขนาดไหน
แล้วความจริงเป็นยังไงคะ
ความจริงก็คือ เขาทำงานหนักมากจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน เพื่อหาเงินมาผ่อนรถคันนั้น และเพื่อจ่ายค่าอาหารมื้อแพงๆเหล่านั้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ไม่ดี เพราะเขาเอาแต่จดจ่อกับการโปรโมทชีวิตที่หรูหรา จนลืมดูแลใจของตัวเองและคนรอบข้าง สุดท้ายเขาก็เครียดจัด มีภาวะซึมเศร้า เพราะเขาต้องแบกรับภาพลักษณ์ที่ตัวเองสร้างไว้ไม่ไหว ที่โยมแอนว่าใจกลับเปล่า มันคืออาการนี้เลย คือข้างนอกดูเต็มไปด้วยวัตถุและความสำเร็จ แต่ข้างในมันกลวง มันไม่มีความสุขที่แท้จริงอยู่เลย
น่ากลัวมากเลยค่ะหลวงปู่ มันคือการหลงไปกับการยึดติดภาพลักษณ์ภายนอกจริงๆ แอนเลยสงสัยค่ะว่า ในสมัยพระพุทธเท่าท่านมีสอนเรื่องการยึดติดในตัวตน หรือภาพลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นมาแบบนี้ไหมคะ เราจะหลุดจากวงจรนี้ได้อย่างไร
เป็นคำถามที่ดีมากโยมแอน นี่คือหัวใจสำคัญของคำสอนในพระพุทธศาสนาเลยล่ะ เรื่องการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆ พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรื่องนี้ไว้ชัดเจนมาก เดี๋ยวปู่จะลองค้นในแอปอีทิปิตากะดูนะ
ค่ะ
ปู่จะลองค้นด้วยคำว่าอัตตา ที่แปลว่าตัวตน และขันธ์ที่แปลว่าส่วนประกอบของชีวิต โอ้เจอแล้ว พระสูตรที่ชัดเจนที่สุดในเรื่องนี้คือ อนัตตลักขณสูตร เป็นพระธรรมเทศนากันที่สองที่พระองค์ทรงแสดงต่อปัญจวัคคีย์หลังจากที่ได้ตรัสรู้แล้ว
อนัตตลักขณสูตร แอนเคยได้ยินชื่อค่ะ ที่เกี่ยวกับไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาใช่ไหมคะ
ถูกต้องโยมแอน อนัตตาแปลว่าไม่ใช่ตัวตน หรือไม่ใช่เรา เดี๋ยวปู่จะอ่านส่วนสำคัญของพระสูตรนี้ให้ฟังนะ พระพุทธเจ้าท่านทรงจำแนกสิ่งที่เรายึดถือว่าเป็นตัวเราออกเป็นห้าส่วน หรือที่เรียกว่าขันธ์ห้า แล้วทรงชี้ให้เห็นว่ามันไม่เที่ยงและไม่ใช่อัตตาอย่างไร ท่านตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย ถ้ารูปนี้จักได้เป็นอัตตาแล้วไซรูปนี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลพึงได้ในรูปว่า รูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด รูปของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย แต่เพราะเหตุที่รูปเป็นอนัตตา ฉะนั้นรูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลย่อมไม่ได้ในรูปว่า รูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด รูปของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย สัญญาเป็นอนัตตา ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสัญญานี้จะได้เป็นอัตตาแล้วไซสัญญานี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลพึงได้ในสัญญาว่า สัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด สัญญาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย
ภิกษุทั้งหลาย แต่เพราะเหตุที่สัญญาเป็นอนัตตา ฉะนั้นสัญญาจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลย่อมไม่ได้ในสัญญาว่า สัญญาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด สัญญาของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน ภิกษุทั้งหลาย ถ้าสังขารเหล่านี้จะได้เป็นอัตตาแล้วไซสังขารเหล่านี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลพึงได้ในสังขารทั้งหลายว่า สังขารของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด สังขารของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย แต่เพราะเหตุที่สังขารทั้งหลายเป็นอนัตตา ฉะนั้นสังขารทั้งหลายจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลย่อมไม่ได้ในสังขารว่า สังขารของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด สังขารของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตน ภิกษุทั้งหลาย ถ้าวิญญาณนี้จะได้เป็นอัตตาแล้วไซวิญญาณนี้ก็ไม่พึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลพึงได้ในวิญญาณว่า วิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด วิญญาณของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ภิกษุทั้งหลาย แต่เพราะเหตุที่วิญญาณเป็นอนัตตา ฉะนั้นวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลย่อมไม่ได้ในวิญญาณว่า วิญญาณของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด วิญญาณของเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย
โอ้โห ชัดเจนมากเลยค่ะหลวงปู่ แต่มันเชื่อมโยงกับเรื่องที่แอนสงสัยยังไงคะ
โยมแอนเห็นความเชื่อมโยงไหม ขันธ์ห้าก็คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ชีวิตที่โปรโมทออนไลน์ มันก็คือรูปนั่นเอง คือภาพลักษณ์ คือสิ่งที่ตาเห็นที่เราพยายามบังคับว่า รูปของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด คือจงดูสวย ดูรวย ดูมีความสุข ดูมีออร่า
แต่ในเมื่อมันเป็นอนัตตา เราเลยบังคับมันไม่ได้จริงๆ
ถูกต้อง พอมันบังคับมันไม่ได้ มันก็เป็นไปเพื่ออาพาธ คือทำให้เราเจ็บป่วยใจ ทำให้เราเครียด ทำให้ใจเปล่าอย่างที่โยมว่า เพราะเราพยายามจะยึดสิ่งที่มันไม่ใช่ของเรา
ส่วนเวทนาก็คือความรู้สึกชอบใจ สุขเวทนา เวลาคนมากดไลค์หรือไม่ชอบใจ ทุกขเวทนา เวลาคนมาวิจารณ์ หรือเวลาเห็นคนอื่นได้ดีกว่าเรา
เราก็ไปยึดติดกับเวทนานั้นอีก ว่า เวทนาของเราจงเป็นอย่างนี้เถิด คือจงมีแต่คนชม
ส่วนสัญญาก็คือภาพจำที่เราสร้างขึ้นมาว่า ฉันคือคนแบบนั้น คนที่ประสบความสำเร็จ
ใช่ และสังขารก็คือความคิดปรุงแต่ง การกระทำที่เราพยายามฟาร์มออร่า หรือพยายามจัดฉากชีวิตให้ดูดี ทั้งหมดนี้เพราะเราหลงผิด ไปยึดมั่นว่าขันธ์ห้านี้คืออัตตา คือตัวเราของเรา ทั้งที่จริงมันไม่ใช่เลย มันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย แล้วก็ดับไป
แอนเข้าใจแล้วค่ะหลวงปู่ ที่เรารู้สึกว่าใจเปล่า ก็เพราะเรามัวแต่ไปเติมรูป ให้มันดูเต็ม ไปยึดเวทนาที่คนมาชื่นชม แต่เราไม่ได้เติมปัญญาหรือความเข้าใจที่ถูกต้องลงไปในใจว่า สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ของเราบังคับไม่ได้
เจริญพรโยมแอน พูดได้ถูกต้องที่สุด การที่เราจะจัดการกับความรู้สึกนี้ได้ ไม่ใช่การหนีจากโซเชียลมีเดีย แต่คือการมองเห็นมันตามความเป็นจริงตามที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอน
คือมองเห็นว่า รูปที่เห็นทั้งของเราและของคนอื่น มันก็เป็นแค่รูปที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของใคร
ใช่ เห็นเวทนาที่เกิดขึ้น เวลายินดีหรือเวลาเปรียบเทียบ ก็แค่รู้ว่ามันเป็นเวทนาเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป อย่าไปยึดว่ามันเป็นความรู้สึกของเราที่ต้องเป็นแบบนั้นตลอดไป เมื่อเราเห็นว่าทุกอย่างเป็นอนัตตา ใจเรามันจะไม่ไปยึดมัน เมื่อไม่ยึดมันก็ไม่ทุกข์ ใจมันก็จะไม่เปล่า แต่มันจะว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นความสุขที่แท้จริง
ต่อไปนี้เวลาแอนเปิดดูโซเชียล แอนจะพยายามฝึกมองแบบนี้ค่ะ มองให้เห็นเป็นขันธ์ห้าที่กำลังทำงาน ไม่ใช่ตัวตนของใครที่น่าอิจฉา แล้วเวลาแอนจะโพสต์อะไร แอนก็จะสำรวจใจตัวเองก่อน ว่าทำไปเพราะอยากโปรโมตตัวตนที่ไม่มีจริง หรือแค่อยากแบ่งปันเรื่องราวดีๆ โดยไม่ยึดติดกับผลของมัน
สาธุ โยมแอนนั่นแหละ คือการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันเลย การมีสติรู้ทันขันธ์ห้าของตัวเองนี่แหละ คือทางออกจากทุกข์
วันนี้แอนได้ความกระจ่างและแนวทางที่ชัดเจนมากเลยค่ะหลวงปู่ ขอบพระคุณหลวงปู่มากนะคะ กราบนมัสการลา
เจริญพร ขอให้ญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังธรรมะตามพุทธวจนะอยู่หนึ่งเนือง เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผล นิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ทุกทุกท่านทุกทุกคนเทอญ